สำหรับวันนี้จะพาคนมาชมบรรยากาศกลางทุ่งนายามหน้าแล้ง พาคนมาดูโพนที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ สมัยแต่ก่อนครับก็จะมีแบบนี้เยอะเลยครับในทุ่งนาก็คือ ที่เป็นเนินดินนะครับหรือโพนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับนั่งพักเวลาที่เรามาทำนานะครับ ซึ่งบริเวณโพนเนี่ยมักจะมีต้นไม้นะครับไม้ใหญ่ไม้ผลนะครับ อย่างเช่นต้นตาลต้นไผ่ ครับต้นมะขามพวกนี้ครับหรือต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่เป็นร่มเงานะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับนั่งพักนะครับ หน้าฝนหรือหน้าหนาวนะครับ ที่โพนเนี้ยเขาก็จะเอาไว้สำหรับปลูกผักได้นะครับปลูกผักปลูกพริกพวกนี้นะครับ หรือถ้าโพนใหญ่ๆหน่อย ก็จะเอาไว้ทำ เถียงนานะครับ อันนี้ก็ไม่มีเถียงนา แต่ว่าก็เอาเปมาผูกนอนได้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือเป็นที่พักนะครับ เวลาที่เรามาทำนานั่นเองนะครับ นอกจากจะเป็นที่พักแล้ว ก็ยังสามารถที่จะเอาไปปลูกผักสวนครัวได้นะครับ ปลูกพริกปลูกผักปลูกแตงโมปลูกข้าวโพดพวกนี้นะครับเอาไว้กินนะครับ ช่วงที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็เอาโพนตรงนี้ เอาปลูกผักครับในช่วงหน้าหนาวนี่มันจะปลูกผักงามเนาะเราก็ปลูกผัก แล้วก็ตักน้ำที่อยู่ในทุ่งนานะครับ ที่อยู่ในนาเอามารดนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็นิยมไถออกหมดเลยครับ เพื่อให้มันเป็นทุ่งนากว้างๆนะครับ ก็เลยไม่มีที่พักเวลาที่เรามา ทำนานะครับ และที่สำคัญคือว่าก็จะไม่มีที่ปลูกพืชปลูกผักเอาไว้กินนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะปลูกผักปลูกพืชเอาไว้ตรงโพนแบบนี้เลยนะครับ ตอนผมเป็นเด็กนะก็จะนิยมปลูกพริก ปลูกแตงโม หรือไม่ก็ปลูกข้าวโพดนะครับ เรามานาเราก็ มากินได้นะครับ เด็กๆเนี่ยจะชอบมากเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วง หน้าแล้งนะครับ ก็จะไว้เป็นที่พักนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่โพนแบบนี้มันก็จะมีต้นไม้ ก็จะไว้นั่งพักเอาไว้สำหรับผูกวัวผูกควายนะครับ ให้วัวให้ควายมาอยู่ในช่วงที่มันร้อนๆนะครับ นี่แต่ปัจจุบันนี้มันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เวลาที่มาทำนาก็จะเป็นนาหว่านนะครับหว่านเสร็จก็กลับบ้าน ส่วนช่วงเกี่ยวข้าว ก็จะใช้รถเกี่ยวครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ สมัยแต่ก่อนนี้ เวลาที่เราทำนาอยู่เป็นเดือนเลยนะครับ กว่าจะทำนาเสร็จนี่ต้องอยู่นาเป็นเดือนนะครับ ตอนเกี่ยวข้าวก็เป็นเดือนเช่นกันนะครับ ดังนั้น การมีโพนนี้จึงเป็นที่เอาไว้สำหรับนั่งพักนะครับ ก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว แต่นาตรงนี้ยังเจออยู่ก็เลยพาคนมาชมนะครับ บรรยากาศของ โพนกลางทุ่งนานะครับ เอาไว้สำหรับนั่งพักปลูกต้นไม้นะครับนี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับในต้นนี้มีต้นสะเดา มีต้นตาลด้วยนะครับ วันนี้มาเจอบรรยากาศดีๆนะครับกลางทุ่งนาก็เลยพาทุกคนมาชมนะครับ เอามาฝากเพื่อรำลึกถึงอดีตโดยเฉพาะลูกชาวนาน่าจะเจอแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ